สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ น้ำตกเพชรพนมวัดค่ะ ที่เที่ยวฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูบรรยากาศของ น้ำตกเพชรพนมวัดค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สวยงามแค่ไหนนะคะ ก็เริ่มจากตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ เราก็ขับตรงมาทางวอคอเลยค่ะ ขับมาทางวอคอก็ตรงมาเรื่อยๆ เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นวัดซอยสิบนะคะ วัดสวยงามซอยสิบเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆ สังเกตภูเขานะคะ ขับไปเรื่อยๆ เราจะมีป้ายบอกทางว่าเป็นน้ำตกเพชรพนมรัตน์เราก็เลี้ยวเข้าไปตามป้ายได้เลย ให้สังเกตป้ายได้เลยนะคะ เลี้ยวเข้าไปแล้วเราก็ขับตรงไปเลยค่ะ ตรงอย่างเดียวเลยนะคะ น้ำตกเพชรพนมรัตน์นะคะ ก็ อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นก็ตั้งอยู่ตำบลป่าร่อนค่ะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้เราก็มาถึงบริเวณด้านหน้าของน้ำตกแล้วค่ะ ก็หาที่จอดรถได้เลยนะคะแม่อุมาก็ยังเป็นช่วงเช้านะคะ ประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ ก็ดีเลยนะคะ คนยังไม่เยอะค่ะ ที่เราเห็นนั่นก็คือทางเข้าที่จะไปน้ำตกนะคะ เมื่อเราหาที่จอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินเข้าน้ำตกเลยค่ะ ป้ายด้านบนก็จะเป็นป้ายที่บอกชื่อน้ำตกเพชรพนมวัดนะคะ อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นค่ะ เราก็ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกนะคะ ก็ไม่ไกลค่ะ ประมาณ สามร้อย เมตรก็น่าจะได้นะคะ ช่วงที่เดินเท้าเข้าไปเราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ ร่มเย็นไม่ร้อนนะคะ เดินดูธรรมชาติรอบๆสองข้างทางไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าน้ำตกที่นี่นะคะ เส้นทางเดินง่ายมากๆค่ะ เพราะน้ำตกที่นี่มันจะมีแค่สองชั้นนะคะ ที่เราจะพาไปดูนะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองก็อยู่ไม่ไกลกันเลยค่ะ ตัวน้ำตกก็ตั้งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูกันที่ชั้นสองเลยนะคะ ซึ่ง บริเวณชั้นสองนะคะ ก็เดินขึ้นไปนิดเดียวค่ะ
มันฝนตกนั่นเลย
เนี่ยค่ะ ทางเดินก็จะประมาณนี้นะคะ เดินง่ายๆ สบายๆค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่ก็เที่ยวฟรีไม่เสียเงินนะคะ แล้วก็แถมยังได้สัมผัสกับธรรมชาติ บรรยากาศของน้ำตกเพชรพนมวัดด้วยค่ะ นี่ค่ะที่เราเห็นด้านหน้านะคะ ได้ยินเสียงก็คือถึงน้ำตกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ดูจากไกลๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูใกล้ๆค่ะ ความสวยงามของน้ำตกเพชรพนมวัดนะคะ ตอนที่แม่มาก็ยังไม่มีใครนะคะ ตอนนี้นะคะ ประมาณ สิบโมงกว่าๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปที่ตัวชั้นสองของน้ำตกเพชรพนมวัดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าทางขึ้นไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ เดินสบายๆค่ะ นี่นะคะก็